โอเค คลิปในวันนี้ผมจะมาสอนหาตัวละครในอัปเดตนี้ทั้งหมดที่สามารถหาได้ แล้วก็ของ EVO ที่ต้องใช้ว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าคุณกำลังต้องการเว็บเติม Robux ที่รวดเร็วปลอดภัย ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมาทางนี้เลย FZ Shop มีบริการเติม Robux บริการ gift game pass map ต่างๆ อาทิเช่น Blue Lock Rivals Blox Fruits Anime Rangers X Anime Vanguard และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆ อีกมากมาย ครบจบเรื่อง Roblox ต้อง FZ Shop แล้วถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ MVIP เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 3 เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย โอเค อย่างแรกเลยตัวละครแรก Master of Spin หรือว่าไจโรก็สามารถหาได้จากตู้ summon นี้เลย นี่ ตรงนี้เลย เฮ้ย โอ้ จอนนี่มันมาพอดีเลยว่ะ ซึ่งไจโรกับจอนนี่ตอนนี้มันอยู่ในตู้นะ ทั้งสองตัวที่มันเพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้ นี่อยู่ในตู้เลยก็สามารถสุ่มหามันได้ ถ้าเกิดมันมากลางตู้ก็สามารถกดสุ่มได้ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยมันอีโวยังไง เดี๋ยวพาไปเลย อย่างแรกจะเป็นไจโรใช่ไหมไปอัปเกรดก่อนเลย ตรงนี้ ของ EVO ที่ต้องใช้ นี่ไจโรใช้เป็น Steel Ball Steel Ball นี่หาจากไหน หาจากที่ shop raid ได้เลย ไปที่ Play ตรงนี้ แล้วก็ raid shop ตรงนี้ นี่หาจากตรงนี้เลยนี่ เห็นไหม Steel Ball ใช้ค่าเงิน raid ในการแลกก็ใช้ประมาณ 150 เหรียญนะสำหรับคนที่อยากจะไปลง raid ก็อย่าลืมซื้อตั๋วก่อนนะ เพราะมันต้องซื้อตั๋วเข้าไปถึงจะเล่น raid ได้ แล้วก็จะเข้าไปเล่น raid ผมแนะนำหาเพื่อนไปเยอะๆ ซึ่งผมเข้าไปเล่นคนเดียวแม่งโคตรนาน หาเพื่อนไปเยอะมันไม่คูณเลือด ถ้าเกิดเข้าไปอ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับการ EVO ของไจโรนะ ซึ่ง EVO ไจโรผมว่ามัน EVO ง่ายนะ แค่ลง raid แล้วก็ EVO มันได้เลย ส่วนต่อไปจะเป็นการ EVO ของจอห์นนี่หรือทักโฟนั่นเอง ซึ่งการ EVO ของมันเนี่ยจากระดับ mythic ไปถึงระดับ secret ได้เลยนะ เห็นไหมจากกรอบรุ้งกลายเป็นกรอบแดง ก็นี่ของที่ต้องใช้ เดี๋ยวพี่จะบอกเลยของที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง จะมีไอ้ cop arm ไอ้ cop left arm หรือว่าแขนทางด้านซ้าย แล้วก็อันนี้คืออะไรอะกระดูกปะมันคือโครงกระดูกเอ้ยไม่ใช่โครงกระดูกดิมันคือสันหลังปะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ไอ้ steel ball เนี่ยใช้1ก็ไปแลกจาก shop ได้ อันนี้จาก story เดี๋ยวพี่จะบอกนี่ตรงนี้ นี่จาก story มาเลยนี่โอกาส drop 40% อันนี้ตั้งแต่ 10 ขึ้นไปนี่เอ้ยตั้งแต่ 7 ขึ้นไปโอกาส drop 100% เลยปะดูก่อนนี้ เอามันเด้งกลับมาที่เดิม ตั้งแต่ 6อ๋อตั้งแต่ 6 ขึ้นไปเหรอแต่ว่าโอกาสมันจะได้น้อยไงพี่แนะนำให้เล่น chapter 10 ไปเลยจะได้สูงสุด 12-18 เลยนะ โอเค พอสีทองนี่หาปุ๊บแล้วก็โครงกระดูกอันนี้ แบบนะ โครงกระดูกซ้ายแขนซ้ายกับซี่โครงปะ แขนซ้ายมันจะอยู่ไปที่เพนะเผื่อคนงงว่ามันหาจากไหน ไปที่ Demon Force อันนี้ไม่ใช่อันนี้อยู่อันดับ3ไม่ใช่ อันนี้ไงอยู่อันนี้ มันจะอยู่ Green Planet แล้วก็ chapter 3เห็นไหมโอกาส drop 35% แล้วก็อีกอันนึงเป็นโครงกระดูก ไม่ใช่โครงกระดูก ซี่โครงปะ มันจะอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ ไหนวะ นี่มันจะอยู่ หมู่บ้านนินจานารูโตะเลยนะซึ่งโอกาส drop 35% ประมาณนี้ ของสองอย่างซึ่ง ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ EVO ง่ายเหมือนกันสำหรับจอนนี่ รู้สึกว่าอัปเดตนี้ของ EVO มันค่อนข้างหาง่ายอยู่นะไม่ได้ยากอะไรมากมาย และอย่างต่อไปก็คือ D4C ของเรานั่นเอง ซึ่ง D4C เนี่ยจะหาได้จากไหนหาได้จากการลง raid เลยนะนี่ เดี๋ยวตั้งแต่ Act 1 Act 1ไม่มีนะ Act 2ไม่มี Act 3 Act 3มีละโอกาส drop จะ 1% แล้วก็ เป็น Act 4จะ drop 3% แนะนำถ้าจะลงทีเดียวก็ลง Act 4ไปเลยเพราะมันได้ทั้งเทรดดีโลมันได้กุญแจมันได้อะไรเยอะมันได้ของทุกอย่างอ่ะ 100% อ่ะ เนี่ยมันได้ของทุกอย่าง 100% อ่ะเห็นปะ เนี่ยมาเหรียญก็ได้ 100% กุญแจ 100% เทรดดีโล 100% แต่พวกนี้ก็คือมันมีสุ่มไว้อย่างไอ หัวใจก็15นิ้วก็50ประมาณนี้ สำหรับการหา D4C นั่นเองพี่จำชื่อตัวละครไม่ได้จำได้แต่ Stand อย่างเดียวเลยภาคนี้พี่ไม่ได้ดูด้วย ซึ่งของ EVO D4C เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะผมว่าเห็นไหม เนี่ยซึ่งโครงกระดูกอันเนี้ยมันหาได้จากการลง raid อีกแล้วเช่นเคย เมื่อกี้ก็น่าจะให้ดู ลง raid ตรงนี้นี่ลง raid ปุ๊บแล้วก็เอาเหรียญ raid มาแลกนี่เห็นไหมตรงนี้ใช้450ในการแลกนะแล้วอย่างต่อไป จะเป็นการ Evo Dio หรือว่าการหา Dio ซึ่งง่ายๆเลยหา Dio เนี่ย Over Heaven เนี่ยแบบง่ายๆเลย ไปที่ Summon แล้วก็สุ่ม เลยถ้าเกิดมันเข้าตู้มาก็สามารถหาได้อันนี้มันยังไม่เข้าตู้ สุ่มเนี่ยหา Dio ระดับ Legend ซึ่งเอา Dio ระดับ Legend เนี่ยพอเราสุ่มเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ไปที่อัปเกรด แล้วก็ไป Evo ตัวมันเลยนี่ พอเรา evo ปุ๊บนี่นะ พอเรา evo โดยใช้หน้ากากไอ้ Vampire Mask ซึ่ง Vampire Mask เนี่ยหาจาก การ craft นั่นเอง เอ้ยนี่ craft ซึ่งของ craft ก็ตามนี้มันจะมีบอกอยู่ว่าเออนี่อยู่ chapter ไหน อันนี้อยู่ story ไหนอะไรประมาณนี้ มีบอกอยู่ประมาณนี้เลย จิ้มไม่ได้ ซึ่งถ้าเรา evo มาแล้วมันจะเป็นกลายเป็นระดับ mythic ก่อนนะ แบบนะ ปึ๊บเห็นไหมมันจะกลายเป็นระดับ mythic ถ้ามันกลายเป็นระดับ mythic แล้วอ่ะเราก็สามารถ evo อีกขั้นไปเป็นระดับ ranger ได้ โดยที่น้องๆต้องทำ quest นะ นี่อันนี้เลย quest นี้ถ้าเกิดน้องเป็นระดับmythic แล้วนะแบบ evo แล้ว ซึ่งตอนนี้พี่ยังไม่ evo dio พี่นะ เพราะว่าพี่กำลังปั้น stat ให้มันเป็น O ไปก่อน มันจะได้เป็น O บวกในวันข้างหน้าไง พอจะ get ใช่ไหม น้องก็สามารถมารับตรงนี้ได้เลยนะ เห็นไหม ซึ่งอันนี้พี่แนะนำให้ evo Vampire หรือว่า dio ก่อนนะ ให้มันเป็นระดับ mythic แล้วก็ M Ready ไปได้เลย ซึ่งพี่รับไปแล้วนี่ quest ก็จะประมาณนี้เลย มันจะอยู่ใน quest special เห็นไหม ซึ่ง quest แรกมันจะให้ทำอะไร มันให้เราเอาตัว Dio Evo อ่ะไปลง Portal Tier 3 Portal อะไรก็ได้ 1 ครั้ง เห็นไหมมันจะมี0/1และอย่างต่อไปจะเป็นการ Evo จอนนี่ป่ะ เออ จอนนี่ 1 ครั้ง คือน้องน้องต้อง Evo จอนนี่อ่ะ แล้วก็ quest ก็จะเสร็จ เห็นไหม แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ Evo Master of Speed หรือว่าจะเป็นไจโรนั่นเอง Evo แล้วก็จะได้มาหนึ่งสมุดอย่างนี้ เห็นไหม แล้วอย่างต่อไป ก็จะเป็นการ Evo D4C นี่ หนึ่งครั้งก็จะได้สมุดมาเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นการหาชิ้นส่วนซากศพ corpse part ประมาณนี้ ซึ่ง 9 อย่างเนี่ยหาจากไหนบ้าง เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอย่างแรกเลย อย่างแรกเลยที่หาได้จาก raid shop เลยก็คือตรงนี้เลย อย่างแรกคือซี่โครงซี่โครงใช่ไหมหนึ่ง แล้วก็ นี่ หัวใจสอง หัวใจสองแล้วใช่ไหมไปที่ play ไปที่ story mode พอสองแล้วนี่ ลูกตาสาม Green Planet นี่ อันนี้สี่ ไหม Demon Forest ห้า แล้วก็นินจาปุ๊บ chapter 3 6 Z City 7 Goon City 8เป็นกะโหลก 9คอลอเซียม หู พอดีเรียบร้อย ก็จะเป็นครบ 9 พอดี เห็นไหมตั้งแต่ไหนคอลอเซียมอ่ะ จะเป็น 9 พอดี ทุกอย่าง 9 คือหาได้เลยเพราะว่ามันโอกาส drop 35%ถือว่าเยอะอยู่ ส่วนตรงนี้มันไม่มีอะไร ไม่มี chapter 3ไม่มีเห็นไหม มันเป็นพวกของไอ้พวก เอาไว้อีโวเฉย โอเค พอน้องหาได้ครบแล้วได้สมุดครบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะสมุด พอน้องทำ quest ปุ๊บ แล้วได้สมุดทุกอย่างครบแล้วใช่ไหม ก็สามารถ ไป evo dio ที่ต้องใช้สมุดได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ไหนวะ อยู่นู้น ก่อนที่จะไป Evo Dio ระดับ Mythic ไปขึ้น Ranger นะ ก็มา craft ตรงนี้ก่อน นี่ ปึ๊บ นี่เห็นไหมสมุด Heaven Diary ซึ่งมันจะใช้ของจาก quest ที่เราทำเมื่อกี้ทั้งหมดเลยในการทำแล้วก็เงินอีก 50,000 crafting มาได้เลย แล้วก็ไป Evo Dio Over Heaven ได้เลย เรียบร้อย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อยในการทำ quest ก็สู้ๆแล้วกัน มันก็ไม่ได้ยากนะสำหรับ อัปเดตนี้หรือว่าอีเวนต์นี้ โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปการหาตัวละครทั้งหมดในอัปเดต ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。